อ่านะครับผมนะก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีเอ่อท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับมาพบกันเช่นเคยนะกับผมอาจารย์กิตนักคำนวณนะวันนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันนะเป็นสูตรนะ สูตรหน่วยบนนะครับผม อ่าอันนี้เป็นหลักหน่วยของจริงนะครับเป็นหลักหน่วยบนนะครับผมนะ ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวนะครับผมนะเน้นๆนะครับ อ่าสูตรหลักบนนะฮะเอ่อสูตรหน่วยบนตัวเดียวนะครับผมนะ ซึ่งสูตรหลักสิบเนี่ยผมก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาจับคู่ให้หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ดู สูตรหลักสิบไปแล้วนะครับก็สามารถเอ่อเอาไปจับคู่กันเอาเองได้นะครับ นะอันนี้ผมทำแยกไว้ให้ก่อนนะครับอ่าผมทำแยกไว้ให้เท่านั้นนะฮะเป็นสูตร หลักหน่วยและหลักสิบเนาะเดี๋ยวผมจับมารวมให้อีกทีหนึ่งนะฮะ สำหรับท่านใดที่ได้รับชมแล้วเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะ โอเคนะครับทุกท่านเดี๋ยวมาดูกันได้เลยนะสำหรับวิธีคำนวณนะสูตรนี้นะครับ วิธีคำนวณนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับเราใช้เป็นหลักพันนะครับผม อ่าสักครู่นะครับทุกท่านนะ เราใช้เป็นหลักพันนะครับผมนะที่นำมาบวกกันเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับใช้เป็นหลักพันนะที่นำมาบวกนะครับผมนะเห็นกันไหมเอ่ยนะฮะ แล้วก็ใช้เป็นตรงนี้นะเป็นสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะเป็นหลักร้อยนะครับผมนะที่นำมาบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็นำมาบวกกับหลักสิบนะครับผมนะสามครั้งถัดมาบวกห้าคงที่หนึ่งครั้งนะครับผมนะ ตามนี้นะเราก็จะได้เป็นเลขตัวเดียวมาเนาะทุกท่านเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาคำนวณไปพร้อมๆกันได้เลยนะทุกท่านนะสำหรับสูตรนี้นะครับ นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็นหกนะครับผมนะที่นำมาบวกนะครับ ขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็แปดบวกแปดเนี่ยได้เป็นหกนะครับ อ่า ถัดมานะครับก็เจ็ดบวกกันสามครั้งนะเจ็ดคูณสามนั่นเองนั่นเองนะครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะเจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับก็ใช้เลขหนึ่งนะครับมาวาง ถัดมาบวกด้วยห้านะครับคงที่นะฮะ โอเคเนาะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตบวกแบบนี้แล้วกันนะครับเราใช้เป็น เอ่อตรงนี้ก็ได้เป็นหกเนาะหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สามเป็นสิบแปดนะครับ อ่าสิบแปดเนาะทุกท่านเนาะสิบแปดนะครับก็ เราก็ดึงเลขแปดนะครับที่นำมาไว้ตรงนี้นะเลขแปดนะ งวดนี้นี่ออกเป็นสองห้าแปดนะครับสองห้าแปดนะ สองห้าแปดนะครับผมทุกท่าน เลขแปดนะครับ นี่นะตัวเดียวนะครับตัวเดียวเป็นหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนนะซึ่งสถิติเข้ามาแล้วประมาณห้างวดนะฮะ เข้าไปนะครับเลขแปดตัวเดียว ถัดมานะถัดมาเนี่ยเป็นงวดที่สองนะครับเราใช้เป็นเจ็ดนะครับผมนะ ที่นำเอ่อสามบวกสามเนี่ยได้เป็นหกนะครับ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สามเป็นสิบแปดนะครับผมนะ สิบแปดนะครับ แล้วก็นำมาบวกห้าคงที่นะฮะ อ่ะ โอเคนะครับ โอ้ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับผมนะ <laughs> เลขเรียงกันมาเลยนะทุกท่านเนาะ อ่า อ่า ตรงนี้เราใช้เป็น เจ็ด บวก เดี๋ยวผมขออนุญาตบวกแบบนี้นะ เจ็ด บวก แปด เนี่ย เจ็ด บวก แปด เนี่ยได้เป็น สิบห้า นะครับผมทุกท่าน สิบห้า นะ แล้วก็ เอ่อ สิบห้า บวก ห้า เนี่ยได้เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ บวก หก เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็น ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก เนาะ ดึงเลขหกนะมาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวเน้นๆนะครับ วันนี้นี่ออกเป็น สองแปดหก นะครับ นี่นะครับ สองแปดหก นะผมนะ ที่เข้าไปเนาะ เป็นหลักหน่วยนะครับ ตัวเดียว อ่ะ นะครับนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูถัดมากันนะครับ ถัดมาเป็นงวดที่สามนะครับ งวดที่สามเราใช้เป็นเลขสามนะ ที่นำมาวางไว้เลย นำมาบวกด้วยห้านะครับ ห้าบวกห้าเนี่ยได้เป็นสิบเนาะ อ่ะ ใช้เลขศูนย์นะครับ แล้วก็ใช้เป็นหนึ่งบวกกันสามครั้งได้เป็นสามนะครับ แล้วก็นำมาบวก อ่า ห้าคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับตรงนี้ สามบวกสามเนี่ยได้เป็นหกนะ หกบวกห้านะครับ ได้เป็น เอ่อ สิบเอ็ดนะ ผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็นสิบเอ็ด แล้วก็ใช้เลขหนึ่งนะมาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับผมนะ เป็นเลขเด่นนะครับ วันนี้ออกเป็นสามนะครับ เก้าหนึ่งนะครับ สามเก้าหนึ่งนะครับผมทุกท่าน เลขหนึ่งนะครับผมนะที่เข้าไปเป็นหลักหน่วยนะครับ นะครับนะทุกท่านนะ อ่า สามงวดแล้วนะ สามงวดแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูถัดมากันนะครับ ถัดมาเป็นงวดที่สี่นะครับ เราใช้เลขเก้านะครับที่นำมาวางไว้นะครับ นำมาบวกตรงนี้นะครับ เก้าบวกเก้าเนี่ยได้เป็นสิบแปดนะครับ อ่า เอ่อ แล้วก็บวกด้วยสามเนาะ สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเป็นเก้านะฮะ ถัดมาบวกห้าหนึ่งครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับตรงนี้นะ เก้าบวกเก้าเนี่ยได้เป็นสิบแปดนะครับผมนะ สิบแปดบวกแปดนะฮะ สิบแปด สิบแปดบวกแปดได้เป็นยี่สิบหกเนาะ ยี่ ยี่สิบหกบวกห้านะฮะ ยี่สิบหกบวกห้าได้เป็นสามสิบเอ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ สามสิบเอ็ดเนาะ อ่ะ เราก็ใช้เลขหนึ่งนะครับที่นำมาวางไว้เลยนะครับ งวดนี้เนี่ยออกเป็นแปดนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ อ่ะ งวดนี้นี่เป็นเลขเบิ้ลเนาะ แต่เราใช้แค่หลักหน่วยนะครับ เป็นเลขหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ อ่า ดูกันยาวๆเลยนะเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวมาดูถัดมากันนะครับ ถัดมานี่เป็นงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วนะ เป็นงวดประจำวันที่ อ่า หนึ่งเนาะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นะ เราใช้เป็นเลขห้านะ ที่นำมาบวกกัน ถัดมานะ เจ็ดบวกเจ็ดเนี่ยได้เป็นสิบสี่นะครับ อ่ะ แล้วก็หนึ่งบวกกันสามครั้งนะครับผมนะ ได้เป็นสามนะครับ ถัดมาบวกห้าคงที่หนึ่งครั้งนะครับโอเค ห้าบวกห้าเนี่ยได้เป็นสิบนะครับสี่บวกสามได้เป็นเจ็ดก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็นสิบเจ็ดนะฮะ สิบเจ็ดนะครับผมโอเคนะฮะเราใช้เลขเจ็ดนะที่มาวางไว้ตรงนี้เลยนะทุกท่านนะ ก็เอ่องวดที่แล้วนะครับเลขที่ออกเนี่ยเป็นเก้านะครับนี่นะเก้าเก้าเจ็ดนะครับ งวดที่มีเลขเก้าห้าตัวนะครับผม <laughs> งวดที่มีเลขเก้าห้าตัวน่าจะเป็นเอ่อ งวดประวัติศาสตร์ก็ว่าได้นะครับผมนะ เพราะว่าโอกาสออกแบบนี้มีค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอ่อ สิบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับที่เขาวิเคราะห์มานะ <laughs> ผมก็จำ จำตัวเลขที่ไม่แน่นอนเนาะ เออ แน่นอนไม่ได้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เท่าไหร่นี่เลยนะครับผมนะ สองแปด หรือเท่าไหร่นี่แหละนะฮะ ที่โอกาสจะออกแบบนี้นะ ในรอบ สองร้อย กว่าปีนะครับ ที่จะออกแบบนี้นะ เอ่อ เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด <laughs> ล่างก็ออกเป็น เก้าแปด อีกนะครับ ดีไม่ เก้าเจ็ด นะฮะ โอ้โห อืม <laughs> หนักใจเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมา อันนี้เนาะก็เข้าไปนะครับ เข้าไป เป็นเลขเจ็ดนะ เออ โอเคนะครับ ก็สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอทำ ขออนุญาตทำรูปปกคลิปก่อนนะ อ่ะ ประมาณ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกท่านนะ ปกคลิปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมา รับชมกันต่อนะครับผมนะ สำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก นะ งวดประจำวันที่ สิบหก นะครับผมนะ เอ่อ กันยายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตรงนี้เราใช้เป็นเลขเก้านะครับ ที่นำมาบวกนะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง เป็น สิบสี่ นะครับ ถัดมานะ เอ่อ สองบวกกัน สาม ครั้งเนี่ยได้เป็น หก นะฮะ บวกด้วย ห้า หนึ่ง ครั้งนะครับผม โอเค เก้าบวกหกเนี่ยได้เป็น สิบห้า นะครับ เอ่อ เก้าบวกหกได้เป็น สิบห้า สิบห้าบวกห้าได้เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ บวกสี่ นะครับ ก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็น ยี่สิบสี่ เนาะ นะครับนะ ผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็น ยี่สิบสี่ นะครับ อ่ะ แน่นอนนะครับ ก็เราใช้เป็นตรงนี้นะ เป็นเลขสี่นะตัวเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นผลกันนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก นะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็น เอ่อ หลักหน่วยตัวเดียวนะครับ ก็สูตรหลักสิบเนี่ยผมก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวถ้าท่านใดรอที่ผมให้ผมจับคู่ให้เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำสูตรจับคู่ให้นะ สองตัวนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ โอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะ กดติดตามพร้อมกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ไว้ด้วยก็ดีนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ